สวัสดีค่ะ เลขเด่นดวงดีกับอาจารย์ศรีเมืองเอกนะคะ วันที่สองมกราเราจะมาดูว่าท่านไหนนั้นมีโชคกันบ้างนะคะ ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะคะ ดวงของท่านทั้งแปดวันรวมทั้งพระราหูด้วยนะคะ ลูกเต๋าของแม่ผีเสื้อสมุทรอุเยอเยปะชดะอุเยอเยปะชดะอุเยอะเยปะชดะซื้อตัวไหนขอให้ปะขอให้โดนขอให้รวยทุกทุกท่านนะคะ เราจะมาเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ วันอาทิตย์โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ วันอาทิตย์โชคจะได้จากบ้านเก่า บ้านเก่า บ้านเกิดที่ท่านเกิด แล้วก็บ้านที่ท่านอยู่ท่านนอนณตอนนี้ และถ้าท่านไปบวชไปถือศีลวัดไหนอาจจะมีนางไม้นางตะเคียน ก็ลองไปขอเลขท่านดูก็ได้นะคะ ถ้าไม่ได้ไปไหนเลยนะ ผู้หญิงที่อยู่ในบ้านเด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ดีถามเขาดูนะคะ ว่าจะมีโชคจากอะไร เดี๋ยวท่านจะบอกให้เองนะคะ แล้วก็มีเทพที่เป็นผู้หญิงอยู่บนหิ้งนะคะ แม่กวนอิมแม่อุมาแม่นางกวักก็ลองไปดูใต้ฐานของท่านนะคะ ถ้าเราบูชามาเขาจะบวงสรวงและมีตัวเลขรันนัมเบอร์อยู่ และเด็กบอกกุมารให้นะคะ คนวันอาทิตย์อาจจะมีเลี้ยงกุมารด้วย เขียนศูนย์ถึงเก้านะคะ ใส่ภาชนะ แล้วก็หยิบออกมา ถ้าเด็กก็ให้เด็กหยิบให้ เลขนั้นมีสอง มีสอง มีศูนย์ มีสี่ สามตัว มาหนึ่งตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันจันทร์โชคจะได้จากงานขาวดำ งานขาวดำ ถ้าท่านไปงานศพงานขาวดำเนาะ อันนี้ก็คือเอ่อคนที่เสียชีวิตนะคะ อายุฝาโรงบ้านเลขที่ของเขาก็ได้ ศาลาลากศพก็ได้ รถลากศพก็ได้ อายุฝาโรง บ้านเลขที่ของท่านที่ท่านอยู่ และท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านซื้อมาใหม่นะคะ หรือจะไม่ได้ซื้อมีเบอร์เก่าก็จับคู่นะคะ เรียงกันไปนะคะ เบอร์เก่าก็ได้ หรือมีคนโทรมาบอกเลขเด่นเลขดีเลขดังก็ได้เช่นกัน เลขนั้นมีหนึ่งมีสามมีศูนย์สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันอังคาร โชคจะได้จากอายุคุณแม่พศเกิดคุณแม่นะคะ คุณป้าได้คุณอาได้ แม่นะได้แม่เลี้ยงได้ ถ้าเราไม่มีแม่นะ หรืออายุเจ้านายก็ได้เช่นกัน แล้วก็ท้ายเบอร์โทรศัพท์ บางท่านอาจจะมีหลายเบอร์นะคะ เบอร์ไหนยังไม่ออก เบอร์ไหนออกแล้วก็จัดเป็นคู่คู่หมวดหมู่นะ เลขมันก็มีแค่ศูนย์ถึงเก้าท้ายเบอร์โทรศัพท์ของท่านนะ อายุคุณพ่อพศเกิดคุณพ่อนะคะ ถ้าคุณพ่ออยู่ก็ขอโชคจากคุณพ่อ ถ้าคุณพ่อเสียอายุฝาโลงที่ท่านเสียชีวิตนะคะ เลขนั้นมีสามมีหนึ่งมีสี่ สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน โชคจะได้จากไหนอย่างไรวันพุธกลางวันโชคจะได้จากบ้านเลขที่บ้านเลขที่ที่ท่านอยู่หรือไปเที่ยวอพาร์ตเมนต์โฮมสเตย์ใกล้น้ำหรือเป็นรีสอร์ทเป็นโรงแรมหรูได้หมดนะคะเอาที่ท่านนอนหรือไปนอนบ้านเจ้านายออฟฟิศได้หมดนะคะและโชคจะได้จากพระราหูท่านไปขอพรพระราหูเสี่ยงเซียมซีเนาะมันจะมีตัวเลขอยู่ก็ลองจดเอาไว้มาเสี่ยงโชคก็ได้นะคะเลขรถของท่านค่ะรถที่มันเสียมันซ่อมมันไปเฉี่ยวไปชนมารถมอเตอร์ไซค์รถปิกอัพรถอะไรก็ได้นะบางท่านบอกไม่มีก็นั่งรถแท็กซี่สองแถวรถเมล์รถประจำทางแม้กระทั่งเครื่องบินได้หมดหรือไปตามถนนหนทางรถไปเฉี่ยวไปชนกันต่อหน้าเราก็จดเบอร์เอาไว้ว่ามันเข้าตาเราเลขที่เราชอบเนาะเลขนั้นมีเจ็ดมีหนึ่งมีห้า สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ โชคของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน โชคจะได้จากไหนอย่างไรวันพุธกลางคืนอายุของแฟนอายุตัวเองอายุแฟนพศเกิดนะคะใครก็ได้ถ้าไม่มีแฟนที่อยู่ในบ้านคนที่คุณรักก็ได้เช่นกันซื้ออายุพศเกิดได้เหมือนกันหมดนะคะอายุคุณพ่อพศเกิดคุณพ่อนะคะเจ้านายได้พ่อนะพ่อเลี้ยงได้หมดนะคะ อายุฝาโรงศาลาลากศพรถลากศพได้เช่นกันถ้าหากคุณพ่อเสียชีวิตแล้วถ้าคุณพ่อยังอยู่ก็ขอโชคจากท่านอายุท่านก็ได้ก็จะได้โชคจากตรงนี้นะคะเอ่อแล้วก็เลขบ้านเลขรถเลขบ้านเลขรถเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนโชคมีหกมีสี่มีศูนย์ สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ โชคจะได้จากไหนอย่างไรวันพฤหัสบดีโชคจะได้จากเด็กจากกุมารนะคะที่ท่านเลี้ยงอยู่หรือท่านไปขอพรจากพระศิวรีท้าวเวสสุวรรณได้หมดนะท้าวเวสสุวรรณก็ไปเสี่ยงซิมซีเอาพระศิวรีก็ขอพรจากท่านเนาะก็จับเสี่ยงซิมซีขึ้นมาก็ได้เหมือนกันนะท้ายเบอร์โทรศัพท์ของท่านที่มีอยู่มีเบอร์เดียวมีหลายเบอร์เบอร์ไหนออกแล้วก็ตัดออกไปนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสเลขนั้นมีสี่มีหนึ่งมีศูนย์ สามตัว มาหนึ่งตัวสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์โชคจะได้จากไหนอย่างไรวันศุกร์เลขรถค่ะรถใหม่รถป้ายแดงที่ท่านออกมานะคะหรือไม่มีรถป้ายแดงจะเป็นรถเก่าก็ได้ใครมาเที่ยวหารถป้ายแดงมาจอดหน้าบ้านก็ได้เช่นกันหรือถ้าคุณไปทำบุญไปจอดเคียงคู่กับรถป้ายแดงก็จดเอาไว้นะเผื่อจะได้โชคเลขที่คุณไปทำบุญนะคะขันน้ำมนต์ได้หมดนะคะขันน้ำมนต์ไปเสี่ยงเซียมซีไปเสี่ยงอะไรก็ตามจะได้โชคจากณตรงที่ท่านไปทำบุญก็ซื้อลอตเตอรี่ที่วัดเนาะ ไกลนิดนึงนะก็อย่าลืมนะคะเลขรถด้วยนะคะโชคมีหนึ่งมีเก้ามีห้า สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ โชคจะได้จากไหนอย่างไรวันเสาร์โชคจะได้จากเลขที่บ้านเลขที่บ้านเลขรถของท่านนะคะบางบ้านก็มีจอมปลวกนะบางด้านก็ผ้าสามสีไปผูกเรียบร้อยเรียบร้อยบางท่านก็จุดธูปสั้นเอาไปวางไว้ก็อาจจะได้โชคจากพญาปลวกหรือพ่อปู่ปลวกก็ได้เช่นกันเลขที่บ้านอย่าลืมนะคะเอ่อเลขโชคก็เจ็ดหนึ่งหก สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะเลขที่อาจารย์ศรีคำนวณเอาไว้แล้วนะวันที่สองมกราคมสองห้าหกแปดนะคะเด่นเก้าเด่นเจ็ดรองห้าดับสามชนเด่นข้างล่างเด่นห้าเด่นสามรองสี่ดับเจ็ดชนเด่น ดับมีโอกาสมาแล้วก็ไม่มานะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามอาจารย์ศรีนะคะก็เข้ามาดูดวงสามร้อยถามได้ทุกเรื่องเก้าสิบเก้า สามคำถามสี่สิบเก้า สองคำถามโทรคุยนะอาจารย์ไม่ชอบตอบพิมพ์ขอบคุณที่แชร์ไปให้เพื่อนไปให้ญาติได้เป็นแนวทางนะคะแล้วขอบคุณที่เข้าไปในเพจในกลุ่มปิดติดตามอาจารย์ศรีนะคะขอบคุณมากค่ะขอให้รวยนะคะวันที่สองนะคะขอให้มีปาฏิหาริย์ขอให้รวยไปด้วยกันกับอาจารย์ศรีเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยนะคะทั้งไปและกลับอยู่มีชัยเดินทางไกลก็ขอให้โชคดีมีโชคนะคะขอบคุณมากค่ะรักทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ